1.. นึ่งนั่นยน้องพอถ่ายกดรูปหนึ่งออกมาละหนึ่งสอ้นลักษณะน้องก็ยากฝากขวดนะหนึ่งสองสามได้สามรูป้เบียกไหมเปียกดยอดโอ้ยพี่ถ่ายให้ไหมกลิ่นเลยอ่ะอาก่อนวันนี้จะไม่อาบน้ำขอโทษนะพี่หนึ่งสองสาม มือสั่นทำไมนี so right so like, ่ไม so hey, ่อาบมาหลายเดือนแล้วเนี่ยหนึสองสามไม่ได้ดีเลยนะเพราะเปนสั่นขอตัวที่อาบมาหลายเดือนแล้วหนึ่งสองสามครับมาเชียร์เพื่อนเหรอคะมาเชียร์เพื่อนเหรอมาเชียร์เพื่อนครับจังหวัดพัมพีนครับที่ใดสามสิบขาผมมาครับขาผมงาอ เดี๋ยวราเอ็มั่งเลยดี๋ยวเดี๋ยวเดเดยเดี๋ยวีเวเดเดี๋ยวเดีวเดายวเดเดยเดี๋ยวเดีเดีี๋เดี๋ยวเดี๋ยวเีเดดีย แต่ขาวมากเลยอะไม่มีแคนบอกว่าขาวขาวก็แขนใช่ของพี่บุ๊คด้วยว่ะขาวชนเนาะไม่เราใบเรากระไกลเมื่อเราแต่ว่าหนึ่งจะขาวนี้เลยอะรู้แต่แขนขาวมากขาขาวขาไม่รู้วอะ มือสั่ง